เอ็กชิว
จากแก้มบอก
ได้ครับเป็นยา
ไม่ได้การก็มี
นาคีครับ
การแข่งแวนการ์ดสามารถใช้
ไรแค่นี้ 6,000
over trigger ได้นะคะ
จวนหนึ่ง skill ครับเปิด5ใบหาเกรด3
ก่อนไง
เอากาเวียขึ้นมือครับ
ยืน7,000เอ้ยยืน6,000เหรอน้อง
ยืน 6,000ไม่แห่ดิ
ยืน6,000เหรอน้อง 7,000
เข้าเลยเช็ค
ผ่านเลยครับ
คนละบาท
10,000
เดินตัวหนึ่งครับ
มีแล้ว
ไอเอลลี่ครับ
รอพลังข้าง
ตัวหนึ่ง
จัว
ใบนี้น่ะที่เขาทิกเกอร์ไอ้น้อง
โอเค
เฮ้ย ไม่เจอ
ผมบอกแล้ว
ว่า
ตารางครับพิมพ์ที่สกิล
เราต้อง
skill เข้าเลยครับ
มันต้องมีการเสียสละกันบ้าง
เป็นหนึ่งครับ
โอ้โหเสียสละ
ไม่มีครับ
พิมพ์ครับหาตัวเองขึ้นมือครับ
หาไรเลยได้ป่ะ
ดูนะ
เดี๋ยวนี้มีคือชิวนะ
อย่างนั้นก็ไม่ต้องทิ้งมือนะแต่ยืน6,000ไปก่อน
ขออภัยครับ
น้ำตาไหลเลย
ตีได้เข้าทั้งข้าวทั้งแหวนทั้งข้าวเฮ้ย คุณยิงข้าวผมทำไม
ผ่านแล้วครับ
ยังไม่เข้าเลย
เข้าเลยครับจั่ว
จะบิด
ข้าวตียังไม่เข้าเลย
จะบิดเหรอจะบิดจริงเหรอ
ไปครับยักษ์พี่เอล skill ครับ counter blast หนึ่ง
ข่าว
บวก3,000ครับ
ดี
เอา dam หนึ่งใบขึ้นมือครับเป็นฮาเมล
ผ่าน
หนึ่ง damage คีย์ครับให้บอลทั้งหมดตัวกลับ vanguard
มีลูอาร์แล้วมั้ง
มีแล้ว จั่วได้หมดเลย ขอข้าง
โจมตีครับ22,000 2คีย์ครับ
อย่าทำร้ายผมเลย
ผมก็ไม่อยากทำเหมือนกัน ก็ กินสองจั่วหนึ่ง จริง จะทำร้ายผมแล้ว
บิดก็บิดไม่ได้น้ำตาไหล
มีสามใบแล้ววนสอง
เอาพี่คิวเลยครับ
หาแจ็คอาร์หรือแจ็คฮาร์ดลูอาร์แจ็คไดเวอร์
หนึ่งได้ ไม่มีครับผ่านเลย
เข้าเดิน
ลูอาร์
ตัวนะครับ
แต่ผมจะบอกว่า ความลับอยู่บนมือผมแล้ว
อ๋อเราอยู่ในมือ
ไม่เป็นไรหรอกอยู่ด้วยกันได้มั้ง ไหนๆก็เขาอยู่กินหนึ่งแล้วก็แห่
คอสเต้ครับไม่กดสกิล
ผมไม่อยากรังแกเลยครับแต่ว่ามันจะเป็น ข้อ
ไหนมือ
เข้าโซบวกหมื่น โอเคพี่เข้าทุกข้างแล้วอันนี้ก่อน
5 3 ครับ
18 เบาๆ
เข้าเลย
เช็ค คีแวนพลังให้ข้างขวา
ดีเฉียดพอแต่เกียร์สอง
ปันชู
คนละบาทเกียร์สอง
ไม่ทำให้เกียรติสองเยอะ20นี่ขอ15,000ก่อน
ใช่ครับมันเยอะไปเดียว
33ทีเดียว
เฮลลี่ครับ
เท่าไหร่อ่ะ
33
33เลยเหรอ
ใช่
36
หมื่นครับ
เข้าเลยครับ
ก็เธอจั่ว
เกียร์ 3ครับ
ไม่นะโซแซ
หนึ่ง damage ครับ
GS
ไม่มีครับ
ผ่านครับ
เข้าเลยครับตัวหนึ่ง
ได้แล้วคนละบาทได้
ไปครับแบซิโอกาเวล
ไปเลยไป
โอเทควัน
เลือกเลยโซแซดอะคุณ
ตัด
มันยังมีโอกาสอยู่นะใบนั้นเนี่ยสามารถ
คอฮาเมลครับ skill ครับ counter blast หนึ่ง โดดกาเวลครับ
ชิว
หนึ่ง damage ไม่มี trigger
ใบนั้นเนี่ยสามารถพิจารณาคุณได้นะครับ งั้นผมจะตัดให้มันขึ้นมาอีก
มันไม่สามารถแล้ว
เขาจะบานไหม
พอครับเทคโซเฟียครับทิ้งมือหนึ่ง
สกิล
ทิ้งมือ
โม่หนึ่งใบ
ที่คนนี้ครับ เอาคีย์ขึ้นมือครับหนึ่ง damage ไม่มี trigger
ผ่านเลย พอ
เตรียมศูนย์หลุมศูนย์ผมทำอะไรได้บ้าง
skill กาเวลครับ counter blast soul blast
ผมก็ทำอะไรไม่ได้ ผมก็ได้แค่นี้
ใช่ก็อยู่ด้วยกันนะ
พอ
ทำไมจะต้องมี
เอาคนนี้ขึ้นมือครับ
มันยังตีได้
เอากาเวลกับใต้กล่อง
เอาอะไรขึ้นมือนะครับ
ใช่มัน
เอาซาเฟลขึ้นมือครับ
ตีแค่ไปได้
แล้วก็กาเวลกับใต้กล่องสอง damage
โซแซดอะ
น้ำตาไหลสุด
คีย์ครับให้หมดทั้งหมดตกกับฮาเมล center check ไม่มี trigger skill กาเวลครับแถวหน้าบวก10,000
ๆแล้วตามกองลงมาดอกแล้ว แต่เทคเอาข้างล่าง
พอครับเทค
ตีได้แค่นี้แหละ9,000
โนเกียวครับ soul blast หนึ่ง จำลองหนึ่ง dam
9,000
อะไรบอร์ดมา
จอพลังข้างหลัง
หลังแล้วนะโอเค
จั่ว
อันนี้13ยัง
ใช่13แล้ว13แล้วแต่ผมจะตีหรือเปล่าเรื่อง
พอ skill ของแพนด้าแดงครับ เอาเข้า soul จิ้มสองคน5,000ครับ
ตายจั่ว
คนนี้
ผ่านเลยสไปไม่ได้
แหวน
ใช่สไตล์ไม่ได้ สไตล์ไม่ได้ไม่มีเกณฑ์หนึ่งมือด้วย
พอครับเทคซาฟิลครับ soul หนึ่ง ฮิวหนึ่ง
ขอกักก่อน ขอผมฟื้นก่อน
ได้
หนึ่ง damage
ไม่เป็นไรเราเข้าใจ
ไม่มี trigger คนนี้บวก10,000
ครับ
เข้าไปต้อง phase ครับ22 27ครับทีเดียว
กินจั่วดีวะไม่คุ้ม จั่ว จริง
ไม่กล้าครับ
ไม่มี trigger ไม่มี trigger ครับ
เอาโม่สองได้
นั่นเป็นครับเศษสองเศษหนึ่ง
13
สามเอา15,000จะ15,000จะได้สองใบ
คนนี้วิ่งเลยครับ
โอเคครับ
22
สองนะ
22 32 47 52 60,000
ปล่อยมันไป
มันมีอยู่ตัวเดียว
60,000 3คีครับ
ปล่อยแล้วครับ
ฮิวได้
จอครับพลังแวน
ไม่ตาย
โอเค
29ครับ
จบละแก
ต่อเทิร์นจัว
ไม่น่า
จบเพลินครับ
ไหลขึ้นเกตสามอย่างนั้น
เอาเข้าโซ่ไหมครับ
ใช่ครับเขาในเข้าโซแล้วก็เอาหนึ่งแดมกับกองครับ
มากกว่า
skill ของโนเกียว
สู้เขาในรถ
โอเควัน
นายทำได้ในรถ
คือตอนเนี้ยผมปล่อยไม่ได้เลย
ข้อตัวหนึ่งครับ
ใช่ทำไม่ได้
ดอกไม่มีอะไรเล่น
เมื่อกี้เราแม่งแบบคือ
ร้านจูครับ
แบบถ้ามันมีค่าโอนผมโอนค่าแล้วแต่ไม่มีแค่แหวน
ผมเข้าใจ
เมื่อกี่ใบครับ
บิดแมน22
2 4 6 4 7ใบรวม protect ครับ
3 4 พอหนึ่งเลน
ฟาร์มเร็ว
แกแดมสอง
ฟาร์มอยู่นี้
เชี่ยฟาร์มชิบหายแล้ว
ดูเลย
สกิล
มาเลย
ยกขึ้นมือครับยกการ์ดหนึ่งใบ ทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบทิ้งเป็นอาจูครับ
ขอผมฟื้นก่อน
ลืมคุยความหลัง
ฟื้นไม่ได้
หน้าสามครับ
ไม่นะ โซแซดเหลือเกิน
22
ไม่กาดเข้ามา
เช็คคิพลัง
ชี้ เดี๋ยวไม่ตัวฉันดิชี้พลัง เรียกความ
พอครับ
29
28เอ้ย38
จัว 39
39
หน้าสามครับ
ไม่หรอกฉันจะใช้ใบนี้เลย
จัว ผ่านเทิร์น แล้วจั่วแต่ละใบนี่คือแย่จัด
ฉันนะขอโทษนะ พี่ชาย
เข้ามา
ต้องครับโซบะสอง
ฟอสสี่ไม่ใช่แต่ฟอสแบบยับยับอ่ะ
บนดอก
จิ้ม 2บวก5,000
ขอเต่านะครับ
อันนี้ก็ได้
เฮ้ยวนโอเวอร์เข้ากองได้ปะหรือน้องมอได้แค่น้อง
สอง
นอมอวนสองใบมีเกตหนึ่งแค่สองใบเพราะงั้นต้องคาร์บานหนึ่ง
ขอสองใบ 5,000 ถ้ามียูนิตห้าใบ
ไปตัวหนึ่ง
จนไว้นะ
ตัวหนึ่ง
โอเคถูกแล้ว แล้วก็เรียกสิ่งที่เรียกว่า Black Strider ลงมา เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งเรียกได้กี่ตัวนะหนึ่งสอง
ดีครับคนนี้จะเชียร์คนละ 5,000นะครับเพราะมีในการแถวเดียวกันก็จะเป็น28
สี่ใบ
33แวนการ์ดครับ
สี่ใบ
33
หนึ่ง
33
เรายังต้องเอาตัวไปทรมานเขาอีกเหรอ
ไม่มี trigger
ก็สอง
อันนี้บวก5,000ครับมีในการแถวเดียวกันก็เป็น20 20 20 25 25 30 38ครับ
38 42ครับ
แวนการ์ดครับ ครับ แวนการ์ดตีครับ
เห็นมือตกใจนึกว่ามือหายอะไรแบบนี้
โปรเจกต์แวนการ์ดครับ คาราบาครับ
น้ำตาไหลมากบอกเลยตอนนี้
ยกขึ้นมือ
ตัวบาสสองใบเพื่อจั่ว บาส
ไม่
บาส
สี่ใบครับ
ยังไงมันก็ยืนสองใบอยู่แล้ว
เดี๋ยวไปขึ้นมือนะครับ
มืออย่างเยอะเลยนะ
พอมือให้กับแวนการ์ด
บาเวน
มือให้กับแวนการ์ดถ้ายกสามใบได้ฟอร์ส ถ้ายกสี่ใบได้คอรายการหนึ่งใบ
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย
คอทีรัวครับ
เอาไว้ปิดท่าไว้ตาย
มันก็มีอยู่แค่ทำให้ตาย
ลากมาตามผมเองเอาไว้ไลฟ์เผื่อแล็กฮาร์ดไม่ขึ้น ทิ้งมือหนึ่งทิ้งเป็นที่ว่า
ตี 33ตี23 23 30ครับ
รับทิ้งให้ผมหน่อย
30
รับทิ้งให้ผมก่อน
คนที่มีลุกไหม
ได้เลยหนึ่ง
มีครับ
สอง
มีลุก
เพราะมันลุกเพราะว่ายกเรียกการ์ดสามใบขึ้นไปครับลุกได้
สามสี่ มันอยู่บนมือผมหมดแล้วยังไงล่ะ
30
ชิบหายเลยพลาด
เหนื่อยแล้ว
เอ็มก็เปิดแวนเลย
แล้วเข้าแล้ว
เกียร์สองครับ
พลังก่อนผมลืมพลัง
เกียร์สองครับ
1 damage
สอง 33 43 53 58,000
คีย์พลังครับ
ตีครับ
สามเวฟ
ตี 33 ครับตีครับหนึ่ง
เจเนเดียว
สามเวฟเนาะ
ครับตีก่อนครับ33
33ขอ10,000 เดียว
ขอไม่น่า
ไม่รู้ทิกเกอร์อยู่ไม่ได้ส่งพลังให้
33 อ่ะ37ครับ
ครับโอเค
เดี๋ยวจะมีพลังอีกแล้ว
ตีครับหนึ่งคอร์ตบัส ทิ้งมือหนึ่งใบทิ้ง
ข้างละเท่าไหร่
อันนี้
เป็น
45,000 อันนี้
คิวครับ
นี่แหละ
30,000 35,000 35,000 48,000 45,000 48,000
แตงครับ
45,000เบากว่า
ใช่ขอสาม
ข้างนี้ ข้างนี้ให้
แปด
พีจี
ขอดูนะได้ไหมมีอะไรบ้าง
ขอรอดได้
ได้
ตีแวนครับ
ชิบหายแล้ว เฮ้ย ต้องรอดดิวะ
ที่ผมโยนพีจีครับ
37ครับ
ครับผ่านเลย
มือเท่าไหร่ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ
ก็เธอครับจั่ว
ขอแป๊บนึงอันนี้เป็นการเป็นใบนี้
ผมไม่ว่ากัน
เข้าเทิร์น
ไม่มีอะไรครับอ่ะคอโซฟิลครับสกิลครับทิ้งมือหนึ่ง
โซแซน ด้วยนะ
ได้แค่นี้วะ
เอาสกิลช็อตขึ้นมือครับเกมหนึ่ง หนึ่งดาเมจ
บอกเลยว่าคุณโดนลากอวตารผมแน่ <laughs>
ไม่มี trigger call ครับเทคฮาเมลครับบ้านหนึ่ง
ทิ้งมือใบ
คอนาคี หนึ่ง dam
พอหนึ่งใบจากดอก
ไม่มี trigger
มันก็ไม่มีอะไรเสียแล้วนะ
call ครับเทคยักษ์เกลบ้านหนึ่ง
ยังดีกว่า มันจะกู้ได้หรือเปล่า
ฟ้าเพื่อ เราจะยูต่อไปได้
เอาคีขึ้นมือครับ หนึ่ง dam คีครับให้ผลทั้งหมดตกกับฮามิล
14เดียว
มีโอกาส
29แวน
เทกาเวียครับ
เก้า
โซบาโซบาส
ไปจวน
เอาคีเซนขึ้นมือครับ
ไป
เอายาเคียวกับได้กอง
2 สกิลวัดหนึ่ง 19
สอง damage คีครับให้ผลทั้งหมดตกกับฮาเมล เซนเตอร์เช็คคีครับให้หมดทั้งหมดตกกับฮาเมล สกิลกาเวียครับแถวหน้าบงหมื่น
ต้องถามผมใช้วัดเหลือเฟือ
คนนี้3,000แล้วก็คนนี้5,000
มันเหลือเลยมันไหลเลย
เออ
เหลือเกียรติ
22
คอครับเทสเกลลิ่งช็อตครับเอาคีเข้าโซเอานอร์มอลหนึ่งใบ
ไม่กาดครับเพราะว่า
พลังข้างนี้
เอานอร์มอลหนึ่งใบแปะ
คิดพลัง
เฮ้ยเรียคอนโอ้ชาลอตไม่ใช่แมนของจีนอกมี
ฮาเมลแปะ
49ขอมือคืนหน่อย
แบทเทิลครับแวน30
ตายชัวร์
แค่นี้กด skill เท่าไหร่ครับ
ผมจะรอดแล้ว
42 52
ปล่อยเลยก็ได้
ให้เรียกาศ
67
ชาร์จสี่เหลี่ยม
67 75ครับ75 5คี
ตีแวนไปเลย
ทีว่าทีเดียวใช่ไหม
ทีเดียว
โอเคปล่อย เสียขาด้วย
ไป มาเทิร์น
ตัวของฉัน ตัวหนึ่งเฮ้ยเอาตัวไหน
เฮ้ยยังปั๊มได้อยู่
กินสองใบ สองใบนี้
ที่ไหน43 ไหมครับ
เกินตาย
ฮะ
ที่32ใช่ไหมครับ
30
ของฉันนะ
30โอเค
30 ทีเดียว
กองสองใบ
สาม
30คันนี้35
ฟอส
คุณจะฆ่าผมเลย
ผมจะฆ่าด้วยสิ่งนั้นแหละขออนุญาตวาง
โมเฟส
ไม่มอเฟสอะไรล่ะ1 2 3โอ๊ยเยอะได้หมดนะ
ข้าว
23
บาเวน
23ไม่กล้าครับผ่านเลยปล่อยเลยครับ
บาเวนสามใบ
ชี้ครับพลังให้
ไหนก็ไหนละ
คนนี้ ชี้ครับพลังให้คนนี้
รับสองแดม
ผมว่าไม่น่าคุ้มด้วยสิ่งนี้หรอก
ไปครับ
ขอบคุณครับ
แต่ผมจะฆ่าคุณผมจะฆ่าด้วยสิ่งนี้
ครับ
เจนดาคอนห้ามพีจี